พี่น้องสวัสดีครับ มากินข้าวเที่ยงนำกันครับ แนวแซ่บคือเก่าครับ วันนี้ได้คอหมูครับ ซี่โครงหมูมาทอดแล้วครับ ตำบักหุ่งครับ เผ็ดแน่เลยพี่น้องมื้อนี้
บ่เผ็ด ใส่ได้
มา
เผ็ด อ่อนปลาแดก
พี่น้องเอ้ย มันนัวเลิกแล้ว นัวเลิก เผ็ดกว่าเผ็ด
หั่นขยะเอามาถิ่มใส่ โอ้ หั่น เอามาถิ่มใส่
ว่านไปเบิ่งหนังมาพี่น้องว่านไปเบิ่งหนังมา หนังเขาลงใหม่ กระแสมาแห้ง หนังเรื่อง สัปเหร่อ งานการถ่ายทำ นักแสดง ไทบ้าน ว่า อาณาจักร ไทบ้านซีรีส์ ไปเบิ่งกับบริคาดหวังหยังครับ บริคาดหวังหยังครับแต่ว่า พอได้ไปเบิ่งแล้วครับ เกินคุ้ม เกินคาดเลยว่ะ มันว่าไปแบบ ไปเบิ่งแบบ เรียกผ่อนคลายคือบ้านนะ ว่าง พอได้ไปเบิ่งแล้ว ประทับใจเองว่ะ เก่งหลาย นักแสดงจักไผได้บางคนผมก็บ่เคยเบิ่ง แสดงเก่งครับ เอาบ่อยากสปอยล์หยังครับแต่ว่า ยอมรับเลย เกินคาดนะว่ะ แต่อยากจะบอก เรื่องนี้ สำหรับผมนะคง ความรู้สึกอะ ดีหลาย ดีเกินคาด แต่ละฉากแต่ละฉากเนี่ยโอ้ยมืออาชีพแฮง มุมมองการถ่ายทำ สุดยอดมา ว่าแม่นเบิ่งหนัง ระดับฮอลลีวูดเนี่ย จากแต่ละฉากอะ งงเลยว่ะ เฮ็ดได้สุดยอดเลย เก่งแฮง <coughs> นักแสดงก็ แสดงเลย ไหลลื่นครับ สัปเหร่อพี่น้อง ว่าได้ไปเบิ่งมา ไอ้เรื่องเสียงหัวเราะเนี่ยในหนังเรื่องนี้ ใครมาให้ไปเบิ่งแล้วบ่ได้บ่หัวเนี่ย ผมอมขี้มา พูดหน้าใส่ผมใส่หน้าผมเลย เรื่องหัวนี่ บ่ต้องนักกันหัวนะครับ หัวโดยธรรมชาติ เสียงหัวเราะเนี่ย พอไปเบิ่งมา ผมเลยมาเสิร์ช หา กระแสตอบรับ อยู่ในโซเชียล อื้อหือว่ะ แม่นคือผมคิดไว้อีหลี ไผเบิ่งกะ สิรู้สึกคือกันครับ มันเกินคุ้ม คือเบิ่งพี่น้อง ตอนจบอะ จบแล้ว คนเบิ่งยังบ่อยากลุกอะ อยากเบิ่งต่อ ตอนมันก็จบแล้วพี่น้อง เบิ่งเพลินแฮงหลาย อู้ ว่าผมเคยตั๊ว เบิ่งหนังไร้สาระนี่ เบิ่งหนังที่บ่โอเคนี่ ผมเคยแล้ว เสียเงิน เสียเวลานั่งเบิ่ง ในใจก็มีแต่อยากออก บ่อยากนั่ง เสียเวลา เคยแล้ว คนรู้สึกแบบว่าเฮา นั่งรถไปจอง รอบนั้นรอบนี้ พอได้เบิ่งหนังแล้วที่มันบ่โอเคอะ โอ้ เซ็งแฮงว่ะ แต่ว่าหนังเรื่องนี้ โอ้ เกินคาด เกินคาด ผมว่า ต้องเกิน 100 ล้านอยู่ดอก ผมว่าเรื่องนี้ ทะลุ 100 ล้าน สัปเหร่อ ทุกฉากเลย ได้เบิด แล้วมีแอบซ่อนความ ให้คนเบิ่งเนี่ยลุ้นพร้อม โอ้ย คักหลาย ว่าหนังฝรั่งว่ะ ตอนเราเบิ่งเขาลุ้นว่า มันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้บ่นะ โอ้ นี่ก็เก่งแฮงตัวนี้ เฮ็ดให้คนเบิ่งลุ้น สุดยอดตัวนี้ สุดยอดเลย เห็นแต่หนังฝรั่งเขาว่าเฮ็ดเรื่องเนี่ย หนังเรื่องนี้มีให้ลุ้นบ่ เรื่ององค์ประกอบหนังก็ครบครับ เป็นดราม่าเศร้า หรือว่า ตลกขบขัน หรือเก่งกว่านั้นอีกก็คือ กำลังเศร้าๆอยู่นะ กระชากให้ได้หัวเราะได้เลยโอ้นี่แหละ ก็บ่เคยพ้อ ว่าหนังเรื่องนั้นสิกล้าเฮ็ดปานนี้ คนกำลัง ไห้กำลังซึมอยู่ เปลี่ยนฉากเข้าโหมดหัวเราะเลยเอิ้ดว่ะ ไห้ทั้งน้ำตา นี่ก็สำคัญแห่งรายกล้าเฮ็ดจังวะ บางคนก็หนังบางหนังก็บ่กล้าเฮ็ดเพราะว่ามันเสี่ยง ตัวนี้ อู้ กล้าเฮ็ด มันตึงก็ต้องซึ้งยาวเลยพี่น้องหนังปกติ อันนี้กำลังซึ้งอยู่ตัดเข้าตลกเลย เนี่ยผมก็เคยพ้อแล้ว บางคนกำลังซึ้งอยู่ตัดเข้าหัวเราะเนี่ยมันบ่หัวเราะได้พี่น้องทำไมเฮ็ดบ่เซียนอีหลีอะ กำลังซึ้งอยู่ ตัดเข้าหัวเราะ แต่ว่าสาวมันหัวเราะเนี่ยช่วยไปหา แต่ว่าหนังเรื่องนี้ กำลังซึ้งกำลังซึมกำลังซึมอยู่เศร้าอยู่ เปลี่ยนฉากปาบเลยหัวก้ากเบิดลง ก็เงินไหลกาอะไรมา แล้วก็ ผมบอกว่าคือถึงน้องว่า คล้ายๆหนังฮอลลีวูด มันก็มีการตัดต่อยังไงทำที่แบบว่า ยากอยู่ครับงานตัดต่อ โอ้ลองไปเบิ่งเด้อ ต้องชื่นชมอีหลี สัปเหร่อ เห็นบอกว่าเขาลงแต่วันที่5 มื้อทะลุ50 ล้าน เพราะว่า ทะลุอีกดอก100 ล้าน ต้องชื่นชมอีหลี เฮ็ดให้คนอีสานบ้านเฮา เฮ็ดให้คนทั่วประเทศได้ รับชม ได้เบิ่งได้ฮู้ถึงประเพณีอีสาน หลายอย่าง ผมเองผมก็อีสานก็เห็นดูด้วยครับ ประเพณีซุมนี่ในหนังอะ แต่ว่าก็บ่คิดว่ามันสิเป็น อิหยังที่ต้องเอาเฮ็ดเป็นหนัง มาทางนี้เพราะเขาถ่ายทำออกมาแล้ว อธิบายออกมาพร้อม ผมก็คิดนำอ๋อจังซี่ตัวนี่ว่ะ ประเพณีอีสานน่ะ เห็น ผมเห็นจนชินตา แต่ว่าก็ บ่ได้ไปถาม เป็นกันอยู่แล้วนะ ในหนังเรื่องนี้ก็สอดแทรกประเพณีอีสานไป เป็นสุดยอดอะ เก่งเก่งเก่ง กะมีแต่รวยไหมครับสำหรับผม คนที่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้ก็ ทุกคนครับ มีแต่รวยรวยรวยอย่างเดียวแบบนี้ นักแสดงกันรวยงานอีเวนต์ มีคนรู้จักหลาย ในงานออกมาหลายๆ ส่วนผู้กำกับ หรือว่า เจ้าของค่ายหนังก็ สมกับสิเมื่อยที่จ่ายเงินในการถ่ายทำผมว่า เก่งครับเก่ง ไปเบิ่งแล้วบ่ได้คาดหวังหยังในเมื่อวาน เพราะว่าเคยเบิ่งแล้วนะ เข้าใจอยู่ว่า ไทบ้านซีรีส์ตั้งแต่ภาคแรกเป็นไง มาเจอล่าสุดหนังสัปเหร่อ โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่ผมบอกไว้นะ ผมคือกลับไปเลยเนี่ย แค่ฉากแรกนี่กะ ฉากแรกอะ หลังจากหนังเริ่มมาเนี่ยปุ๊บเหลือ อุ้ย ว้าวเลย กล้าเฮ็ดคักมา คักคักคัก ฉากแรกนี่ก็ว้าวเลยนะ สุดยอดเลย แต่พี่น้อง ยอมรับสุดยอด บ่เรื่องหนังนะเนี่ย กินข้าวแต่ว่าเว้าพื้นเรื่องหนัง สุดยอดพี่น้องเอ้ย เก่งแฮง นี่ข่าวว่าผู้กำกับหรือว่าทีมงานก็ส่วนมากก็เป็นคนอุบล ผมกับคนหนึ่งเป็นคนอุบลนะครับ ก็ต้องชื่นชมอีหลีว่าเก่งแฮง เก่งอะ ผู้กำกับก็ยังว่า เป็นต้องเตผู้กำกับ เก่งแฮงแหละ ขั้นเป็นสุดยอดแฮงอะ ต้องเตผู้กำกับว่าซั่น ทั้งถ่ายทำทั้งตัดต่อเนี่ย ทั้งเทคเอฟเฟกต์นั่นนี่ โอ้ เขียนบทนั่นนี่ ต้องเต ในบทเพิ่นก็เป็น แสดงเป็น คนผีบ้า คักหลายว่ะ ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สนับสนุนหนังไทย คนไทย คนอีสานบ้านเฮา ให้เพิ่นได้ผลิตผลงานออกมาดีๆหลายๆ หนังดียังบอกต่อ ถ้าเบิ่งแต่นำ ของฟรีหลายก็ได้ดอกครับ แต่ว่า ผมว่าอยาก ไปจ่ายเงิน เพื่อให้เพิ่น เฮ็ดหนังออกมาแบบดีไปเรื่อยนะ หนังดีก็บอกต่อครับ ดีอีหลี ดีกว่าหนังฝรั่งหลายเรื่องครับ อันนี้บอกตรงๆ เลย
ระวังแข้วคูเด้อ
นะพี่น้อง ประมาณละ ผมก็บ่เว้ารายละเอียดเรื่องหนังนะ เพราะว่าเพิ่นสปอยล์ ไปเบิ่งกันเองครับ เมื่อวานเนี่ยผมจองที่นั่งโซนกลางแบบราคาสูงขึ้นมาหน่อยครับเมื่อวานเนี่ย เบิ่งที่จุดที่ตรงกลางอะครับ จุดที่มุมของเสียงอะ ได้เบิดอะเมื่อวาน จองแพงมาหน่อยนึง หม่องนั่งจองที่พักที่นั่งแพงมาหน่อยนึง แต่ว่าอย่างไรก็เกินคุ้ม เกินคุ้มแฮงมา คือเบิ่งโลด หนังจบแล้วคนบ่ลุกอะ คือเบิ่งส่ำใด ปกติหนังจบแตกหนีกันมัน เขาไปหนังเรื่องอื่นนะ อันนี้นั่งถ่าเบิ่งอีก <laughs> เก่งๆ เก่ง ยอมรับ คนเบิ่งหนังจบแล้ว นั่งมานั่งอ่านว่า มันสิมีซับขึ้น ไหลขึ้นมานะพี่น้อง นักแสดงชื่อผู้ใดผู้นี้ ผู้ใดตากล้องผู้นี้ครับ นี่คือเบิ่งอยู่ นั่งอ่านซื่อๆ บ่อยากลุก อยู่เบิ่งต่อ ถือว่านั่นแหละครับ ได้ใจ FC ผมว่า แน่นอน หนังดีแบบนี้ครับ ผมเป็นคนตั้งตารอแล้วครับ ว่ามื้อหน้าสิสร้างหนังหยังมาอีก เฮ็ดได้ดีปานนี้ก็ถือว่าความคาดหวังของคนอื่นก็สิต่อไปจะภาคต่อไปครับ นั่นแหละครับ แบกรับแล้วพา แบกรับความหวังของคนเบิ่งแล้วพา ดีเลยครับเกินคุ้ม สำคัญอีกอย่างหนึ่งเด้อ ในหนังสอนเอาไว้เก็บเอาไว้ผมว่าคือเรื่องเพลงนั่นแหละ เพลงประกอบหนัง พอออกมาจากโรงแล้ว เสิร์ชหาซื้อเพลง ได้ยินข่าวว่าซื้อว่า เพลงยื้อครับได้ยินข่าวว่า อาจารย์ปรีชาพระไทยเป็นคนร้องแต่ว่า ผมเสิร์ชหาอยู่บ่พอไหม พอแต่เพิ่นร้องไก่ไว้ขึ้นเบื้องโลด ต่อไปเพลงอีกผ่านนะ เห็นคนไปหาเพลงเลยพี่น้องเฮ้ย เบิ่งหนังม่วนแล้ว หนังจบปุ๊บ ไปเสิร์ชหาเพลงอีก เพลงท่านได้ปล่อยซ้ำ ขากหลาย เป็นกำลังใจแหละครับตัวย่อยอีหลีผมเป็นกำลังใจหนึ่งกำลังใจของ ให้กำลังใจทุกคนครับ ไทยบ้านซีรีส์ บางทีเห็นงานไปเมื่อยบางที บางคนก็มี ปัญหาชีวิตแต่ละคนบ่คือกันเนาะ แต่ไปเบิ่งหนังเรื่องนี้ก็ เติมเต็มความ เมื่อยผ่อนคลายได้หลายครับ สุดยอด ยอมรับสุดยอดอีหลี โอเคพี่น้องผมบอกเรื่องหนังอย่างเดียวเลยกินข้าวคาบนี่ครับ ใครว่างไปเบิ่งได้พี่น้องเด้อ สัปเหร่อยอมรับอีหลี ที่เขาบอกกันว่าให้100เต็ม10ขึ้นเบิ่งหน่อยพี่น้องมันซ้ำใด ให้100คะแนนเต็ม10แต่ว่าให้100โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ครับขอบคุณ